สวัสดีครับ ขอต้อนรับ ท่านเข้าสู่ ช่องป้ะป๊าสตอรี่ครับก็ออกมาแขวนห่วงให้ขบวนรถครับแล้วก็รอรับห่วงนะครับ จากขบวน32ครับรับชมเลยครับ ก็เป็นขบวน32ครับ ก็ FC ท่านใดเข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ป้ะป๊าสตอรี่ด้วยครับ ก็ การเข้าเวรนะครับ ที่สถานีครับ เป็นบรรยากาศที่สถานีครับ ป้ะป๊ามาเข้าเวร กลางคืนนะครับ ก็ ทำคลิปให้ FC ดู นะครับก็เป็นขบวน32นะครับกำลังจะผ่านไป ผ่านไปแล้วครับ เป็นขบวน32ครับ
ม่วง3212ครับ
ก็
3212เฉียม่วงรับทราบครับ
ก็จะเหลืออีก4ขบวนนะครับอีก4ขบวนก็จะหมดแล้วครับ ก็ประมาณ7 โมงเช้านะครับ ก็ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องป้ะป๊าสตอรี่ครับ ก็เป็นการออกมาแขวนห่วง นะครับให้ขบวนรถนะครับ เป็นขบวน32นะครับเป็นขบวนที่ ต้นทาง สุไหงโกลกนะครับปลายทาง สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ นะครับก็ ที่สถานีก็มีการก่อสร้าง นะครับก็ลำบากนิดนึง ก็ FC ท่านใดเข้ามาก็อย่าลืม กดไลค์นะครับ
ขอรอ85นะบางห่วงว่า2ครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็
ครับพี่พาช้าง ครับเดี๋ยวไปหลี32บางสะพานใหญ่พอ5ในห่วงครับพี่
ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ครับ61